สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ ก็มีไม่มากนะคะ มีแต่ของไม่แท้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้นะคะ มีขาดตรงปากตรงตาแล้วก็ข้างหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะสโลว์ประมาณนี้นะคะ นะคะ ตัวละสิบห้าบาทนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นโดนัทใบเตยนะคะ ตัวนี้ไม่สโลว์แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ เนื้อแน่นๆค่ะ นี่นะคะ ตำหนิก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะเปิด ตำหนิโหดอยู่นะคะ ก็ไม่โหดมาก ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลอกตรงนี้ แล้วก็ขาดตรงนี้ มันจะลอกข้างในตรงนี้นะคะ สิบห้าบาทค่ะ อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นรองเท้าคาปิบาลาซานนะคะ ตำหนิก็จะประมาณนี้นะคะ ตำหนิตัวนี้โหดหน่อยนะคะ เอาคนที่รับตำหนิได้นะคะ ความสโลว์ก็จะประมาณนี้นะคะ มันสโลว์อยู่นะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวบันกูเดทามะนะคะ นี่นะคะบันกูเดทามะค่ะ นะคะ ตำหนิก็จะประมาณนี้ มีรอยแตกบนหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนสีมันจะออกออกหน่อยนะคะ ข้างหลังก็จะมีรูหรือว่ามีแบบเป็นเป็นขาดขาดจากตำหนิจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ นอกนั้นก็ดีงามค่ะ เลิศเลย ไม่เลิศขนาดไหน ก็อันนี้สโลว์อยู่นะคะ มันเนื้อแน่นๆนะคะ สิบห้าบาทนะคะ อันต่อมา อันนี้ไม่ค่อยอยากให้ดูข้างหน้าเลย คือตัวนี้เราขายถูกสุดแล้วนะคะ ซื้อมา ยี่สิบห้า บาท เราขาย ยี่สิบห้า บาทนะคะ คือตัวนี้ค่ะ มันจะมีหน้าแต่หน้ามันหลุดนะคะ แล้วก็จะเป็นรอยแตกเต็มเลยค่ะ ก็จะมีรอยปากกาตรงนี้แตกเต็มเลย เอาตามคนรับตำหนิได้นะคะ เราตรงนี้ก็จะเขียนว่าบูมนะคะ อันนี้เราเขียนเลยนะคะ ตอนนั้นก็ ขออภัยด้วยนะคะ กล้อง ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้ กล้อง หล่นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตำหนิ จะมีปากกานะคะ สิบห้าบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวสามสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่ะไม่ค่อยมีตำหนินะคะ ก็จะมีแต่รอยแตกตรงหัวใจแล้วก็ตรงตาปากนิดนึงค่ะ แล้วก็มันไม่มีสายมาให้อยู่แล้วนะ ไม่มีตำหนิเลยนอกนั้นนะ มีแต่จากโรงงานแล้วก็เป็นดำๆนิดนึงนะคะ ดำๆ สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ใครอยากสั่งซื้อก็แอดไลน์มาได้นะคะ สิบห้าบาท สามสิบ สิบห้านะคะ นี่ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บาย